ในโลกหลังสงครามยิ่งใหญ่ ระหว่างเหล่าเทพกับเหล่าไททัน ผืนฟ้าเงียบสงบ ซุสขึ้นครองราชย์บนเขาโอลิมปัส ท่ามกลางแสงดาวและเสียงเพลงจากเหล่าเทพ แต่ในใต้พื้นพิภพ หัวใจของไกอา มารดาแห่งผืนดิน ยังคงอาบด้วยหยาดน้ำตา นางมองลงไปยังขุมนรกแห่งทาทารัส ที่ซึ่งบุตรหลานของนาง เหล่าไททันผู้ยิ่งใหญ่ ถูกจองจำด้วยสายฟ้าของซุส ถูกลืม ถูกเหยียบย่ำ เสียงสะอื้นของนางมิได้แผ่วเบา แต่มันดังถึงใจของความมืดมิดในห้วงลึก กลางเงามืดของโลกใต้ดิน ไกอาก้าวเข้าสู่ทาทารัส สถานที่ที่แม้แต่เทพเจ้าก็ไม่กล้าสบตานานเกินไป ที่นั่นมีทาทารัส เทพแห่งห้วงลึก ผู้ไม่เคยพูด ผู้ไม่เคยโกรธ แต่เมื่อไกอาเอ่ยถ้อยคำแค้นว่าจะสร้างสิ่งสุดท้ายเพื่อล้มเทพทั้งปวง ทาทารัสก็หลอมรวมกับนาง ไม่ใช่ด้วยความรัก แต่ด้วยแรงแห่งการทำลาย และภายใต้เปลวเพลิงสีดำ สิ่งหนึ่งที่ถูกปลุกให้ถือกำเนิด ฟ้าร้องกึกก้อง พสุธาแยกออก ภูเขาพังครืนลงดังคลื่นยักษ์ เสียงใจกลางโลก รอยแยกอันลึกจนไม่มีแสงส่องถึง ไทฟอนก็ผุดขึ้นมา ร่างกายสูงเสียดฟ้า เส้นผมคือเปลวเพลิง มือของเขาเป็นอสรพิษนับร้อย ดวงตาสีแดงฉานสาดแสงราวหลอมละลายวิญญาณ เสียงคำรามของมันดังขึ้น และในทันที เทพทุกองค์ก็หันไปมองยังขอบฟ้า บนยอดโอลิมปัส ซุสสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนั้น ไม่ใช่แค่แรงของภูเขาหรือมหาสมุทร แต่เป็นแรงแห่งเจตจำนงในการโค่นฟ้า เขาลุกขึ้นยืนพร้อมสายฟ้าในมือ สายตาของเขาแน่วแน่ แต่ในใจเขารู้ สิ่งที่กำลังมาไม่ใช่ศึกธรรมดา มันคือเงาของบางสิ่งที่แม้แต่เทพเจ้าก็ยังไม่กล้าตั้งชื่อ ไทฟอนเริ่มเคลื่อนไหว ฝีเท้าของมันเหยียบผ่านเทือกเขา และทุกครั้งที่เท้ากระทบพื้น โลกก็สั่นสะเทือนดังจะสลาย แม่น้ำเปลี่ยนทิศทาง ไฟป่าปะทุขึ้นจากที่ไม่มีเชื้อ เมืองมนุษย์ล่มสลายไป โดยไม่มีผู้ใดแม้แต่ได้เห็นศัตรู เสียงของมันตะโกนขึ้นไปบนฟ้า ซุส ออกมาเถิด ข้าคือจุดจบของเจ้า เสียงคำรามของไทฟอนดังก้องฟ้า เพียงพริบตาเดียวเมฆทั้งปวงก็ถาโถม พายุสายฟ้าโหมกระหน่ำทั่วโลก ซุสไม่ลังเล เขาพุ่งออกจากโอลิมปัส ในมือคือสายฟ้าเจิดจ้า ในใจคือเจตจำนงแห่งเทพสูงสุด กลับไปเถิดอสูรแห่งความมืด แต่ไทฟอนไม่ตอบ มันพ่นเปลวเพลิงและพายุหมุนออกจากร่างราวภูเขาระเบิด และการปะทะก็เริ่มขึ้น ศึกในอากาศนั้นดุดัน ซุสขว้างสายฟ้าเป็นร้อย แต่ไทฟอนกลืนกินมันด้วยมืออสรพิษ มันตะปบเมฆา ฉีกฟ้าจนเป็นเส้นๆ ลมพายุกลายเป็นแขนของมัน เปลวเพลิงคือดวงตา เสียงปะทะของเทพกับอสูรดังสนั่น ภูเขาถล่ม ฟ้าผ่าราวกับจะฉีกจักรวาล และแม้แต่เทพผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มหวั่นไหว โพไซดอนหนีลงทะเล เฮราหนีไปหลบอยู่ในเงาภูเขา อาเธนาหลบอยู่ในอาราม เฮอร์เมสหายตัวไปจากสายตาผู้คน เทพเจ้าหลายองค์แปลงกายเป็นสัตว์ บางองค์เป็นนก บางองค์เป็นม้า บ้างเป็นปลาวาฬ พวกเขาหนี ใช่ เหล่าเทพเจ้าหนีจากไทฟอน เพราะไม่มีใครคิดว่าซุสจะพ่ายแพ้ ในการปะทะครั้งสุดท้าย ไทฟอนใช้มืออสรพิษรวบซุสไว้กลางอากาศ ขยี้ฟ้าด้วยมือเดียว แล้วดึงเทพแห่งสายฟ้าลงมากระแทกพื้นดิน เลือดของเทพเจ้าหยดลงบนเขา เสียงกรีดร้องของซุสทำให้แสงอาทิตย์ดับวูบ โลกทั้งใบตกสู่ความมืดมิด ไทฟอนก้มลง ควักสายฟ้าออกจากมือของซุส และโยนร่างของเขาลงในถ้ำลึกแห่งซิลิเซีย ร่างของซุสถูกมัดไว้ด้วยงูเหล็ก เสียงของเขาถูกกลบด้วยหินภูเขา สายฟ้าหายไป เสียงสายลมไม่มีอีกต่อไป โลกกลายเป็นเงามืด ผู้คนหวาดกลัว พืชผลเหี่ยวเฉา ทะเลไม่ไหล ท้องฟ้าไร้เสียงฟ้าร้อง และโอลิมปัสว่างเปล่า เทพเจ้าถูกลบเลือน อสูรปกครองทุกสิ่ง ในวันที่ซุสล้ม โลกเข้าสู่ความเงียบ ไม่มีเสียงฟ้าร้อง ไม่มีพายุ ไม่มีเสียงหัวเราะของเหล่าเทพ เหล่ามนุษย์เงยหน้ามองฟ้า แต่กลับมีเพียงเมฆหม่น เสียงสวดไม่มีคำตอบ เสียงพิณไม่มีคนบรรเลง และในเงามืดของภูเขาโอลิมปัส มีเพียงหนึ่งเทพที่ยังไม่ยอมลืม เฮอร์เมส เทพแห่งการเดินทางและสาร แม้จะมิได้เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ แต่มิอาจทนเห็นโลกถูกความกลัวกลืนกิน เขาเดินทางลำพังผ่านแม่น้ำที่หยุดนิ่ง ผ่านป่าที่ไร้เสียงนก และมุ่งหน้าสู่ภูเขาซีลิเซีย ที่นั่นคือที่ที่ซุสถูกจองจำ และในใจของเขายังเชื่อว่าพระราชาแห่งสวรรค์ยังมิได้ตาย เฮอร์เมสแอบเข้าไปในถ้ำ กลิ่นควันไฟและเหล็กล้อมปกคลุมอยู่ทั่วอากาศ ซุสนอนแน่นิ่ง ดวงตาหลับสนิท เสียงลมหายใจแผ่วเบา สายฟ้าถูกวางทิ้งไว้ในมุมถ้ำ ห่อหุ้มด้วยงูแห่งทาทารัส เฮอร์เมสต้องเดินผ่านงูยักษ์ และแก้โซ่ที่รัดร่างเทพเจ้าด้วยมือเปล่า เลือดของเขาไหลออก แต่หัวใจของเขานั้นไม่สั่นไหว ทันทีที่เฮอร์เมสแตะสายฟ้า เปลวแสงเจิดจ้าพุ่งขึ้นจากพื้นถ้ำ งูทั้งหลายหวีดร้องและม้วนตัวหนี ฟ้าเหนือหัวสั่นไหว ซุสขยับมือ เสียงฟ้าร้องแรกในรอบหลายวันดังขึ้น แสงฟ้าผ่าแลบผ่านเมฆหนา และดวงตาของราชาแห่งเทพก็ลืมขึ้นอีกครั้ง เฮอร์เมสพาซุสหนีออกจากถ้ำ เหล่าเทพที่ซ่อนตัวต่างรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลง โพไซดอนขี่ม้าคลื่นกลับขึ้นฝั่ง เฮรากลับขึ้นบัลลังก์ อาเธนาชูหอกอีกครั้ง แสงสว่างเริ่มกลับมา แต่พวกเขารู้ดี นี่ยังไม่ใช่ชัยชนะ นี่คือเพียงการกลับมาของฟ้า และการเตรียมตัวสู้ศึกครั้งสุดท้าย ซุสนั่งลงบนผาสูง เขายังอ่อนแรง แต่ในมือของเขาสายฟ้ากลับมาส่องแสงอีกครั้ง เฮอร์เมสส่งสารกลับไปทั่วโอลิมปัส เสียงของสายลมพัดไปยังปลายฟ้า เรียกเหล่าเทพทั้งปวงให้กลับมา ซุสยังไม่ตาย เทพแห่งสวรรค์กลับมาแล้ว หนึ่งต่อหนึ่ง เทพเริ่มกลับ เสียงฝีเท้าแห่งความหวังดังขึ้นอีกครั้งบนยอดเขา บนยอดโอลิมปัสอันเงียบงัน ซุสยืนล้อมด้วยเหล่าพี่น้อง โพไซดอนแห่งทะเล เฮราผู้สง่างาม อาเธนาผู้เฉียบแหลม ดิมิเทอร์แห่งพืชผล อาร์เทมิสกับแสงจันทร์ และแอเรสผู้โกรธดุจไฟ นี่ไม่ใช่ศึกของข้าเพียงผู้เดียว ซุสเอ่ย นี่คือศึกของโลกทั้งหมด เหล่าเทพพยักหน้า เพราะครั้งนี้แม้ฟ้า ดิน น้ำ ลม ไฟ ต่างก็ถูกคุกคาม อาเธนาเสนอแผนลวง โพไซดอนเสนอให้ใช้พลังของทะเลเพื่อสกัดไทฟอนไว้ เฮราปรุงเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์เพื่อฟื้นพลัง ดิมิเทอร์มอบน้ำผึ้งแห่งแสงตะวัน แอร์เมสรับหน้าที่ลอบโจมตีจากด้านหลัง ซุสเงียบ เขามองสายฟ้าในมือแล้วกล่าว ข้าจะยืนอยู่หน้าเขาและเป็นคนสุดท้ายที่เขาจะเห็น ไทฟอนยังคงเดินอยู่กลางโลก ทุกย่างก้าวเผาผลาญทุ่งหญ้า ภูเขายุบตัวราวกับมันไม่เคยมีมาก่อน แต่จู่ๆฟ้าก็ร้อง เสียงสายฟ้าสะท้อนข้ามขอบฟ้า และแสงแรกของรุ่งอรุณสาดผ่านเมฆหนา ไทฟอนหยุดฝีเท้า มันรู้ทันที ซุสกลับมาแล้ว เสียงแตรศักดิ์สิทธิ์ดังก้องโอลิมปัส สายฟ้าถูกขุดขึ้น ตรีศูลของโพไซดอนสั่นไหว โล่ของอาเธนาเรืองแสง เทพทุกองค์ประจำตำแหน่ง ซุสเงยหน้ามองฟ้า แล้วกล่าวเพียงประโยคเดียว จงรู้เถิดไทฟอน เจ้าอาจสูงใหญ่กว่าข้า แต่ข้าคือผู้สร้างฟ้าให้เจ้ายืนอยู่ใต้ ศึกสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้น ท้องฟ้ามืดดำราวสนธยาก่อนวันสิ้นโลก แต่แล้วสายลมศักดิ์สิทธิ์ก็พัดโหมขึ้นจากทุกทิศ เทพแห่งลมเหนือ ลมใต้ ลมตะวันออก และลมตะวันตก ต่างปรากฏตัวขึ้นพร้อมกัน พวกเขาเป่าลมเข้าใส่ร่างของไทฟอน ให้ก้าวเดินมันช้าลง ให้ไฟในอกมันดับลงชั่วขณะ เพื่อเปิดทางให้เทพเจ้าบุกเข้าใกล้ คลื่นทะเลสูงกว่าภูเขาห้าลูกพุ่งขึ้นจากผืนน้ำ โพไซดอนขี่ม้าคลื่นขึ้นจากมหาสมุทร ในมือคือตรีศูลแห่งท้องทะเลลึก ที่สามารถสะบัดคลื่นให้กลืนทุกสิ่ง เขาฟาดคลื่นใส่หัวไทฟอน และคลื่นนั้นกลายเป็นโซ่น้ำเกาะรัดร่างมันไว้ชั่วขณะ พื้นดินเปียกโชก อากาศเย็นยะเยือก แต่นั่นก็เพียงพอ บนยอดเขาสูง อาเทมิส เทพีแห่งดวงจันทร์เหยียบผาหินนิ่ง เธอเล็งธนูสีเงินขึ้นฟ้า ปลายลูกศรมีแสงเย็นยะเยือกของแสงจันทร์บริสุทธิ์ เธอปล่อยศรพุ่งเข้าสู่ดวงตาข้างหนึ่งของไทฟอน อสูรคำรามลั่น ดวงตาข้างนั้นมืดบอด เลือดสีดำไหลออกจากเบ้าตา เสียงของโลกสั่นสะท้าน อาเธนาชูโล่แห่งสงคราม บนโล่นั้นมีใบหน้าของเมดูซ่า ตำนานกล่าวว่าผู้ใดสบตาเมดูซ่าจะกลายเป็นหิน เธอสะท้อนภาพใบหน้าของเมดูซ่าขึ้นสู่ไทฟอน อสูรชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที ผิวหนังบางส่วนเริ่มแข็งและกลายเป็นหินอย่างช้าๆ มันพยายามดิ้นหนี แต่นั่นคือจังหวะของซุส ซุสลอยขึ้นเหนือฟ้า ฟ้าเปิดออก แสงสว่างสาดลงมาจากฟากฟ้าสูงสุด ในมือของเขาคือสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิม อาวุธที่สร้างขึ้นจากเหล่าเฮคาทอนเคียและไซคลอปส์ เขายกมันขึ้นเหนือศีรษะ และขว้างลงสู่หัวใจของไทฟอนด้วยแรงทั้งหมดของสวรรค์ เสียงฟ้าร้องระเบิดดังกึกก้อง เปลวแสงเจิดจ้าแผ่ไปรอบโลก และร่างของไทฟอนก็เริ่มทรุดลง ไทฟอนคำรามครั้งสุดท้าย เสียงของมันแตกสลายไปกับอากาศ ดวงตาสีแดงฉานดับวูบ งูในแขนทั้งสองข้างดิ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนแน่นิ่ง ร่างมหึมาของมันโค่นล้มลงกลางทุ่งราบ พื้นดินยุบตัวเป็นหลุม ภูเขาทั้งแนวแหลกสลายราวกับขี้เถ้า และโลกก็เงียบงันอีกครั้ง ซุสยืนเหนือร่างของอสูร เขาไม่กล่าวคำใด ไม่มีชัยชนะที่ควรเฉลิมฉลอง เพราะเขารู้ว่าสิ่งนี้จะกลับมาหากไม่มีที่อยู่ เทพทั้งปวงจึงร่วมกันยกภูเขาสูงที่สุดที่พวกเขาสามารถสร้างขึ้นได้ ภูเขาแอตนา เพื่อถมและฝังไทฟอนไว้ใต้พื้นโลก จากนั้นซุสใช้สายฟ้าปักไว้ตรงยอดเขา เป็นตรวนจากฟ้าที่ไม่มีสิ่งใดหลุดพ้น ไทฟอนถูกจองจำตลอดกาล เมื่อไทฟอนสิ้น โลกค่อยๆฟื้นกลับ แสงแดดอ่อนโยนตกกระทบพื้นป่า นกตัวแรกส่งเสียงร้อง ทะเลกลับมาไหลเวียน ลมกลับมาพัด มนุษย์กลับมาจุดไฟบูชาเทพ เสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากหุบเขาและเมืองใหญ่ เทพเจ้ากลับขึ้นโอลิมปัส พร้อมบาดแผลที่มิอาจลืมเลือน ซุสยืนบนยอดเขาโอลิมปัส กล่าวต่อเหล่าเทพและมนุษย์ว่า อสูรนั้นมิได้มาจากความชั่วร้าย แต่มาจากความแค้น ความสูญเสีย และความลืมเลือน จงจำไว้ หากผู้ปกครองเหยียบหัวใจแห่งแผ่นดิน โลกเองจะปลุกสิ่งที่แม้แต่สายฟ้าก็หยุดไม่ได้ เรื่องของไทฟอนถูกจารึกไว้ในเปลวไฟ เล่าผ่านตำนาน ผ่านพิณ ผ่านแสงดาว ทุกครั้งที่ภูเขาไฟแอตนาในชิลีปะทุ ผู้คนจะกล่าวว่า นั่นคือเสียงหายใจของไทฟอน อสูรผู้ยังนอนอยู่ใต้โลก และทุกครั้งที่ฟ้าผ่าอย่างรุนแรงเหนือเมฆหนา พวกเขาจะยิ้มและกระซิบว่า ซุสยังคงเฝ้าอยู่